สวัสดีครับ ผมอาจารย์มดธีรวุฒิแสวงบุญครับ วันนี้นะครับจะเป็นสูตรการแปลงลาปลาซครับ ผมจะนำสูตรที่สำคัญนะครับ ที่จำเป็นต้องใช้นำมาอธิบายให้ฟังนะครับว่าใช้งานยังไงนะครับ เพื่อจะได้ให้ท่านนะครับเมื่อนำไปอ่าน ในตำราต่างประเทศนะครับ หรือตำราไทยนี่แหละ มันจะเป็นตารางแปลงลาปลาซใช่ไหมครับ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเข้าใจนะครับ วันนี้เรามาดูกันครับว่ามันใช้งานยังไงนะครับ สูตรแรกที่จะต้องรู้จักนะครับก็คือ impulse ครับผม impulse ผมขอเรียกเขาว่า unit impulse นะครับ unit impulse นะครับ ก็เป็นลักษณะของฟังก์ชันที่มีการเกิดขึ้นชั่วครู่ครับนะครับ impulse นะครับ คือฟังก์ชันที่มีลักษณะมีปริมาณของพื้นที่นะครับ ที่ค่อนข้างแคบนะครับนะครับเนี่ยแคบมากนะครับเนี่ยแคบมากนะครับ พื้นที่ในด้านฐานของแกนนอนนะครับ ซึ่งสอดคล้องกับแกนเวลาเนี่ยนะครับถ้าสมมุติว่านี่คือคาบเวลาเนี่ยนะครับ ก็ต้องใช้ลิมิตอธิบายครับ เพราะว่ามันน้อยนะครับ ดังนั้นเราก็ใช้ว่าลิมิตเนี่ยเข้าใกล้ศูนย์นะครับ เข้าใกล้ศูนย์นะครับ คือขนาดของเวลาเนี่ยมันมันน้อยนะครับ บางทีเราก็เรียกว่า delta t ก็ได้นะครับนะครับเนี่ยมันน้อยนะครับ แคบมากนะครับ ซึ่งปริมาณในพื้นที่ดังกล่าวตรงนี้นะครับ เมื่อนำมาคูณกันเพื่อหาพื้นที่เนี่ยนะครับ จะมีลักษณะเป็นถ้าผมให้ความแคบนะครับกำหนดให้มันเป็นขนาดความยาวขนาดศูนย์ถึง A เนี่ยนะครับศูนย์ถึง A นะครับเนี่ยนะครับค่อนข้างแคบมากนะครับ ดังนั้นความสูงนะครับจะเป็นหนึ่งส่วน A นะครับนำมาคูณกันนะครับ ก็คือพื้นที่เนี่ยพื้นที่เนี่ย area นะครับขออภัยครับ พื้นที่นะครับ A R E A นะครับ จะได้เท่ากับแนวนอนใช่ไหมครับ ก็คือศูนย์ถึง A ซึ่งแคบมากนะครับ A คูณกับหนึ่งส่วน A ก็จะตัดแล้วเท่ากับหนึ่งนะครับ นี่คือที่เรียกว่า unit impulse นะครับ unit impulse เพราะว่าพื้นที่นะครับ พื้นที่นะครับ พื้นที่เท่ากับหนึ่งนะครับ พื้นที่มันเท่ากับหนึ่งนะ ไม่ใช่ amplitude เท่ากับหนึ่งนะครับ หลายคนเข้าใจผิดนึกว่าความสูงเนี่ยเท่ากับหนึ่งไม่ใช่นะครับ เป็นหนึ่งส่วน a นะครับ ทั้งนี้เพื่อจะได้ตัดกันได้นะครับ สูตร a นี่คืออะไร a นี่คือความความความกว้างตรงนี้นะครับ มันกว้าง a นะครับ จากศูนย์ถึง a กว้าง a นะครับ มันแคบมากนะครับ นำมาคูณกันเพื่อหาพื้นที่เห็นไหมครับ แนวนอนคูณแนวตั้งนะครับ จะได้เท่ากับหนึ่งนะครับ นี่คือลักษณะของ unit impulse นะครับ unit impulse เราจะใช้ชื่อฟังก์ชันนะครับ เป็นชื่อฟังก์ชันเป็นอักษรกรีกนะครับ อักษรเดลต้าแบบนี้นะครับนะครับ เราเรียกว่าฟังก์ชันเดลต้านะครับเดลต้า t นะครับ เพราะว่ามันอยู่ในโดเมนเวลาอยู่ เมื่อแปลงลาปลาสครับ เมื่อแปลงลาปลาสนะครับดำเนินการแบบนี้นะครับ อักษรตัว L แบบนี้นะครับ เมื่อเจอแบบนี้ปุ๊บแปลงลาปลาสแล้วจะได้หนึ่งครับผมนะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ฟังก์ชัน impulse เนี่ยครับนะครับ หรือฟังก์ชันเดลต้านะครับอ่าเรียกเดลต้าก็ได้นะครับเดลต้านะครับ แปลงลาปลาสแล้วจะได้หนึ่งนะครับ ก็ไปดูใน textbook นะครับ เขาก็จะมีอธิบายนะครับ เขาจะไม่บอกเลยครับ เขาจะใช้สัญลักษณ์อักษรกรีกตัวนี้เลยครับ อ่านว่าเดลต้านะครับเดลต้า t นะครับ แปลงลาปลาสแล้วได้หนึ่งครับ ต่อมาครับเรามาดูฟังก์ชันต่อไปครับ เป็นฟังก์ชันขั้นบันไดหนึ่งหน่วยนะครับ ภาษาอังกฤษนิยมใช้ก็คือ unit step นะครับ unit step นะครับ ก็คือขั้นบันไดขนาดหนึ่งหน่วยนะครับ ขั้นบันไดขนาดหนึ่งหน่วยเนี่ยหน้าตาของสัญญาณนะครับ ก็คือก่อนจะถึงเวลาที่ศูนย์นะครับ ก็คืออดีตนะครับ ยังเป็นศูนย์มาตลอดนะครับ พอถึงเวลาที่ t เท่ากับศูนย์นั้นจะ active high ขึ้นมาครับ และก็เป็นค่านั้นตลอดกาลนะครับ ก็เป็นฟังก์ชันคงที่นะครับ แต่ว่ามี amplitude เป็นหนึ่งนะครับ unit step นะครับ เนื่องจากว่าอักษรเนี่ยมันเป็นตัว u นะครับนำหน้าชื่อฟังก์ชัน ก็เลยนิยมใช้ u นะครับในการสื่อสารนะครับ แทนนะครับ u นะครับ ut นะครับ unit step เขียนงี้ปุ๊บเขารู้เลยนะครับ ก็ที่เวลาศูนย์เป็นต้นไปนะครับ จนถึงอนันต์หรือ infinity นะครับ มีขนาดเท่ากับหนึ่งนะครับ แปลงลาปลาสนะครับ แปลงลาปลาสครับก็สัญญาณ unit step นะครับ แปลงลาปลาสผลการแปลงลาปลาสจะได้เป็นเศษหนึ่งส่วน s ครับ s เนี่ยนะครับ s ตัวเล็กนะครับ s ตัวเล็กนะ ไม่ต้องกด shift นะ ความหมายผิดเลยนะครับ s ตัวเล็กพิมพ์เข้าไปตรงๆอ่ะไม่ต้องกด shift นะครับ ไม่ต้องใจดีนะครับ นี่นี่นะครับ นี่คือผลการแปลงลาปลาสของ unit step นะครับ เรามาดูฟังก์ชันต่อไปครับ ฟังก์ชันลำดับที่สามนะครับ เป็นฟังก์ชัน unit ramp นะครับ unit ramp Ramp เนี่ยครับภาษาอังกฤษแปลว่าลาดครับลาดเอียงนะครับลาดเอียง นะครับอย่าไปเรียกว่าฟังก์ชันเฉียงนะอ่าอย่างเพราะเพราะก็คือความเร็วนะครับความเร็ว ครับความเร็ว นะครับ ลาดก็ได้นะครับลาดเอียงก็ได้นะครับลักษณะของมันนะครับก็คือ ลาดเอียงหนึ่งหน่วยก็คืออะไรครับนำ unit step เนี่ยมาคูณนะครับกับ ลาดเอียงซึ่งลาดเอียงเนี่ยมัน t เฉยๆเนี่ยมันจะมันจะให้ข้อมูลมาเป็นอย่างนี้ครับ t เฉยๆนะครับดังนั้นที่เวลา t เท่ากับศูนย์เนี่ย ทางด้านซีกซ้ายมือเนี่ยก่อนศูนย์เนี่ยมันก็ลาดอยู่แต่มันลาดด้าน quadrant นี้นะครับ ทีนี้เอามาคูณกับ unit step นะครับ unit step ut นะครับ ut ครับ ut เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ ครับศูนย์ถึงหนึ่งนะครับถ้าสมมติฟังก์ชันลาดเอียงของผมนะครับสัมประสิทธิ์หน้า t เนี่ยเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งก็คือหนึ่งอยู่หน้า t เราไม่ได้เขียนนะนะ หมายความว่าความชันนะครับสัดส่วนเนี่ยเป็นหนึ่งนะครับเป็นหนึ่งนะครับเนี่ยครับเมื่อนำมาคูณกันนะครับเมื่อนำมาคูณกันมันจะให้ผลออกมานะครับเป็น ช่วงก่อนที่จะถึงศูนย์มันก็จะเป็นศูนย์อยู่นะครับเพราะว่ามันมาคูณกับศูนย์นะช่วงตรงนี้นะครับเนี่ย นะครับตรงนี้มันคูณกับศูนย์ มันก็จะได้ศูนย์ตลอดนะครับทีนี้พอ unit step เนี่ยมัน active high ที่หนึ่งนะครับ ที่เวลา t เท่ากับศูนย์เนี่ยนะครับตรงนี้ก็ t เท่ากับศูนย์ ค่าเป็นเท่าไหร่ก็จะคูณหนึ่งตลอดนะครับก็ทำให้มีลักษณะของความลาดเอียงนั้น รักษารูปทรงของความลาดเอียงไว้ได้นะครับ โดยมีความชันเป็นหนึ่งนะครับ นะครับนี่ก็คือ t คูณ ut นะครับตำราที่ดีเขาจะเขียน ut ติดมาด้วยนะครับแต่ไม่ต้องไปตกใจกับ ut เท่าไหร่หรอกเพราะว่า ut มันก็คือหนึ่งนั่นเองนะครับ ตั้งแต่เวลาที่ t เท่ากับศูนย์ไปนะครับ ut มีความหมายคือหนึ่งนะดังนั้นมันก็คือ t คูณหนึ่งถูกต้องไหมครับ t คูณหนึ่งซึ่งก็ได้ t นะครับแปลง Laplace unit ramp นะครับ unit ramp นะครับเราก็ใช้ว่า ft เนี่ย เท่ากับ t คูณ ut นะครับ คุณอาจจะเติม dot นะครับติดตรงนี้ก็ได้นะครับหรือจะไม่เติมก็ไม่ได้ผิดอะไรหรือจะเขียน t ตัวเดียวก็ได้นะครับเนี่ย t ตัวเดียวไปเลยเพราะมันคือ t ut คือหนึ่งไง นะครับก็ได้ t นะครับได้หมดนะครับได้หมดแปลงแบบนี้ก็ได้แปลงชื่อฟังก์ชันแบบนี้ก็ได้นะครับแปลงแบบนี้เดี๋ยวอาจารย์เราจะงงนะครับไม่ต้องไปเขียนนะครับดังนั้นนะครับแปลง Laplace transform นะครับแปลง Laplace นะครับ ก็ใส่ t ut นะครับอันนี้แบบเต็มรูปแบบนะครับ ผลการแปลง Laplace นะครับจะได้เศษหนึ่งส่วน s นะครับ ยกกำลัง สองนะครับหนึ่งส่วน s ยกกำลังสองนะครับนี่คือผลการแปลง Laplace ของฟังก์ชันลาดเอียงนะครับหรือ ramp นะครับ unit ramp นะครับ ถ้าความลาดเอียงนะครับ มีความชันนะครับเกินหนึ่งนะครับชื่อมันก็อาจจะเป็นสองเป็นสามเป็นสี่อยู่หน้าทีนะครับใช้คุณสมบัติความเป็นเชิงเส้นครับ เช่น สองที นะครับสมมติความลาดเอียงเป็นสองเท่าของความชันเดิมนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับสองก็จะออกมาข้างนอกการแปลงลาปลาซก่อนนะครับเพื่อจะได้เข้าใจได้ง่ายและก็ดำเนินการไปและสุดท้ายค่อยเติมสองนะครับ ก็เป็นสองส่วน s ยกกำลังสองครับ คุณสมบัตินี้นะครับ มันมาจากเชิงเส้นนะครับ ถ้าเรามองเข้าไปในการแปลงลาปลาสมันคือการหาปริพันธ์หรือการอินทิเกรตนั่นเองดังนั้นค่าคงที่ใดๆมันจะออกมาจากกระบวนการการอินทิเกรตอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็ไม่ต้องไปตกใจนะครับโอเคครับผม เรามาดูสูตรต่อไปครับ นะครับ ครับความเร่งซึ่งความเร่งนะครับคงทราบกันดีนะครับก็จะเป็น ลักษณะของเส้น กราฟนะครับที่โค้งขึ้นนะครับโค้งขึ้น นะครับ เป็นกำลังสองของความเร็วใช่ไหมครับนะครับ ก็คงรู้จักกันดีในวิชาฟิสิกส์นะครับ สำหรับฟังก์ชันตัวนี้ ในวิชาระบบควบคุมนะครับไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะครับอันนี้เอามาเพิ่มเติมให้นะครับอันนี้เอามาเพิ่มเติมให้ นะครับการแปลงลาปลาสนะครับถ้าเขาเป็นฟังก์ชันนะครับที่กำลังแสดงเกี่ยวกับความเร่งนะครับเขาจะมีลักษณะของเขานะครับเป็น t กำลังสองนะครับส่วนสองคูณกับ unit step นะครับ นะครับ จริงๆแล้วนะครับก็เป็น t กำลังสองเฉยๆก็ได้นะครับ t กำลังสองเฉยๆก็ได้ ถ้า ส่วนเป็นสองนะครับพอเวลาแปลงลาปลาสไปแล้วนะครับจะได้เศษหนึ่งส่วน s กำลังสามนะครับ ครับ แปลงลาปลาสนะครับหนึ่งส่วน s ยกกำลังสามนะครับนี่ก็คือความเร่งนะครับแต่เราอาจจะมองอีกรูปหนึ่งนะครับจากการจัดรูปที่ด้านผลการแปลงลาปลาสนะครับอาจจะไม่มีสองที่ ด้านซ้ายมือนะครับสมมุติว่าถ้าเขาเป็น t กำลังสองเฉยๆดังนั้นนะครับพอจะแปลงลาปลาสนะครับทางด้านขวามือนะครับตรงนี้ต้องเป็นเศษสองนะครับก็ลองสังเกตดีๆเผื่อเวลาเราเจอโครงสร้างโจทย์เป็นแบบนี้นะครับเห็นสองนะครับส่วน s กำลังสามเนี่ยถ้าเราแปลงกลับเนี่ยมันก็จะได้เป็น t กำลังสองนั่นเองนะครับตอนนี้ผมสามารถกล่าวได้เต็มปากเลยนะครับว่าเราไม่ต้องไปยุ่งกับ ut ก็ได้นะครับเพราะ ut คือหนึ่งนั่นเองใช่ไหมครับดังนั้นเรามองแต่ตรง t กำลังสองเนี่ย นะครับ ถ้ากรณีที่คุณเจอพจน์มันจัดรูปเป็นเศษสองส่วน s กำลังสามนะครับถ้าแปลงลาปลาสกลับนะครับจะได้ t กำลังสองนะครับเป็นแบบนี้นะครับนี่ก็คือ ความเร่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันต่อมาครับผม ถ้า ramp เนี่ยมันยกกำลังใดๆกำลังตะกี้ที่พูดมามันกำลัง สองนะครับกำลังหนึ่งนะครับตะกี้ที่เจอเนี่ยก่อนหน้านะครับก่อนหน้าก่อนหน้ามันคือถ้าลาดเฉยๆมันคืออะไรครับ ฟังก์ชัน time domain เท่ากับ t ใช่ไหมครับเมื่อกี้และก็สูตรที่สี่นะครับก็คือความเร่งนะครับก็คือ t กำลังสองนะครับ t กำลังสองทีนี้ถ้ามันเป็น t กำลังสามกำลังสี่กำลังห้านะครับเราก็แปลงลาปลาสนะครับโดยใช้โครงสร้างแบบนี้นะครับ t กำลัง n เนี่ยสมมุติว่าถ้ามันเป็น t กำลัง n จะมีความซับซ้อนนิดนึงนะครับเนื่องจากมี factorial ครับเอาอันดับนะครับมา factorial ให้เรียบร้อยกัน สมมติเป็นอันดับสามนะครับก็เป็นสามคูณสองคูณหนึ่งถ้าเป็นอันดับสี่ก็เป็นสี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่งนะครับ factorial ให้เรียบร้อยครับนำ s นะครับยกกำลังนะครับเพิ่มไปอีกหนึ่งนะครับกำลังเดิมนะครับสมมติกำลังก็คือสี่เงี้ย นะครับก็เอาสี่ factorial ให้เรียบร้อย และก็เอาสี่เนี่ยบวกหนึ่งนะครับในพจน์ส่วนนะครับเท่านี้ก็เรียบร้อยครับสำหรับอันดับที่มากกว่าหนึ่งและสองไปนะครับสาม สี่ ห้าหรือถ้าคุณจำไม่ได้คุณเอาเอามาลองใช้กับสูตรที่หนึ่งสูตรที่สองเนี่ยนะครับก็ได้นะครับเห็นไหมอันนี้เป็น t กำลังหนึ่งใช่ไหมก็คือหนึ่ง factorial ใช่ไหมครับ s ยกกำลัง n บวกหนึ่งก็คือหนึ่งบวกไปอีกหนึ่งใช่ไหมครับก็ถูกต้องใช่ไหมครับอันนี้ก็เช่นกันนะครับ t กำลังสองถ้าแปลงลาปลาสด้วยสูตรยกกำลังใดๆก็ได้เห็นไหม t กำลังสองแปลงลาปลาสเป็นสอง factorial สอง factorial ก็คือสองคูณหนึ่งใช่ไหมครับพจน์เศษเรียบร้อยแล้วต่อไปพจน์ส่วน s ยกกำลัง n บวกหนึ่งก็ได้ s กำลังสามนะครับเหมือนกันนะครับใช้ได้ฉะนั้นสูตรห้านะครับสามารถทดแทนสองสูตรก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับถ้าไม่อยากใช้ความจำมากเท่าไหร่นะครับเราไปดูสูตรต่อไปครับสูตรที่หกครับ สำหรับสูตรที่หกนะครับเป็น exponential ครับเป็นสูตรสำคัญนะครับเป็นสูตรสำคัญมากสูตรหนึ่งนะครับ exponential exponential นะครับสำหรับ Laplace transform ที่เขามักจะสนใจเป็นพิเศษจะเป็นฟังก์ชันที่ มี เลขชี้กำลังนะครับเป็นติดลบนะครับ มักจะเจอเยอะมากนะครับ โดยให้สัมประสิทธิ์นะครับหน้าตัวแปร t เนี่ยเราเรียกว่าค่า นะครับนะครับ ค่าเวลานะครับค่า a นะครับเป็นค่าเวลานะ a เนี่ยก็จะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเป็นตัวเลขนะครับนะครับแต่ละที่เรามักนิยมใช้เนี่ยก็คือ e ยกกำลังติดลบนะครับ ทำไมถึงเรียกว่า e ยกกำลังติดลบถึงชอบใช้เพราะว่าเมื่อนำไปพลอตนะครับไปลองพลอตในโปรแกรมที่พลอตกราฟสวยๆนะครับเช่น Desmos นะครับ เราจะเห็นว่า exponential เนี่ยถ้าเลขชี้กำลังเนี่ยมันติดลบนะมันจะลู่เข้าศูนย์ครับ นะครับอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าลู่เข้า ไปตลอดกาลเลยครับนะครับเนี่ยเป็นศูนย์ตลอดกาล amplitude เป็นศูนย์เนี่ยนะครับ ครับ amplitude เป็นศูนย์นะนะครับเราเรียกว่าลู่เข้า ความหมายของการลู่เข้าคืออะไรมันดีไง ก็คือมันมันมีเสถียรภาพครับนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นเลขชี้กำลัง e ยกกำลังเป็นและเป็นบวก at เนี่ยมันจะลู่ออกครับ มันจะบานออกไป มันจะไม่มีเสถียรภาพครับนะครับ ในทาง control และทางไฟฟ้าจะชอบ e ยกกำลังติดลบนะครับนะครับ มัน stable นะครับ แปลงลาปลาสนะครับ เราก็ไม่ยากเลยครับ Laplace transform นะครับของ exponential นะครับ ก็คือ e ยกกำลังลบ at นะครับ แปลงลาปลาสนะครับ พจน์เศษจะเป็นหนึ่งนะครับ ส่วน s ถ้าเลขชี้กำลังเป็นลบนะครับ ในนี้จะเป็นบวกครับ s บวก a นะครับ เท่านี้เองนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ อย่าสับสนเครื่องหมายนะครับ เลขชี้กำลังเป็นลบนะครับ เมื่อแปลงลาปลาสแล้วนะครับ จะเป็นบวกนะครับ ที่ s domain นะครับ นี่ก็คือ exponential function ครับลำดับต่อมานะครับ เป็นฟังก์ชัน exponential เหมือนเดิมครับ แต่ว่าฟังก์ชันนี้ถ้านำไปคูณกับฟังก์ชันลาดที่มีลักษณะยกกำลังใด ๆ นะครับ คือใช้ความรู้ของฟังก์ชันลาดยกกำลังใด ๆ นะที่เคยได้กล่าวถึงเนี่ย ก็คือเจ้า n อันดับใดๆเนี่ยนะครับ order นะครับ exponential นะครับ ฟังก์ชันมันจะมีลักษณะเป็น ft นะครับ เท่ากับ t ยกกำลัง n นะครับ t ยกกำลัง n และก็คูณกับ e ยกกำลังลบ at นะครับ ก็เป็นการคูณกันระหว่าง สอง สัญญาณนะครับ ก็คือฟังก์ชันลาดอันดับใดๆนะครับ และก็ exponential นะครับ ทีนี้ก่อนจะทำนะครับ มันจะมีคุณสมบัตินะครับ อันนี้ไม่ใช่สูตรนะ อันนี้คือคุณสมบัติ คุณสมบัติที่ว่าก็คือการเลื่อนนะครับ การเลื่อน การเลื่อน คุณสมบัติการเลื่อนก็คือ shifting นะครับ ผมขอเพิ่มนะครับ แทรกหน่อยนะครับ shifting นะครับ shifting เป็น property อันหนึ่งนะครับ ก็คือมีโครงสร้างกล่าวไว้อย่างนี้ครับ ก็คือว่าถ้า ถ้าคุณจะแปลงลาปลาสเนี่ย แล้วพบเจอพจน์ใดๆเนี่ยที่สามารถสกัดออกมาแล้วมี exponential เนี่ยออกมานอกพจน์ได้นะครับนะครับเนี่ยนะครับ exponential คูณอยู่ฟังก์ชันใดๆนะครับ ถ้าสกัดออกมาได้เนี่ยนะครับ Laplace transform นะครับ กับฟังก์ชันใดๆก็ตามนะเนี่ยมีการสามารถดึงออกมาได้นะดึง exponential ออกมาจากพจน์นี้ได้เนี่ยแยกออกมาเลยนะครับดำเนินการแปลงลาปลาสพจน์นี้ให้เรียบร้อยครับ แน่นอนครับเมื่อเราแปลงลาปลาสพจน์ที่แยกออกมาจาก exponential แล้วนะครับ เราก็จะได้เป็น fs ถูกต้องไหมครับนำ เลขชี้กำลังนะครับ ซึ่งเป็นลบ at เนี่ยนะครับ มาแทนค่าต่อครับ เป็น f นะครับ s บวก a ครับ s บวก a นะครับ ถ้าเป็นลบ a ก็เอามาบวก a ซะ แทนค่านะครับ ตอนแรกเราแปลงลาปลาซได้อะไรสักอย่างเนี่ย ถ้ามี s อยู่ ก็จับมันเป็น s บวก a ซะ ให้หมดนะครับ เรามาลองดูครับข้อนี้จะได้เข้าใจ shifting property ด้วยนะครับ ดังนั้นนะครับ เราจะแปลงลาปลาสนะครับของ t นะครับ ยกกำลัง n เนี่ยนะครับ คูณกับ exponential ยกกำลังลบ at เนี่ย อย่างแรกจัดรูปให้ตรงฟอร์มก่อนก็คือเอา e อยู่ด้านซ้ายแทนนะครับ e ยกกำลังลบ at และก็ฟังก์ชันนะครับที่ที่ไม่มี exponential ติดอยู่นะครับ ซึ่งคือ t กำลัง n นะครับ อ่าแบ่งไว้นะครับ จากที่ได้กล่าวเมื่อกี้นะครับก็คือ พบแล้ว นี่คือฟังก์ชันที่ไม่มี exponential อยู่นะครับ ก็คือ t กำลัง n แปลง Laplace ให้เรียบร้อยครับ ก็ขอใช้ปากกาแดงนะครับ ถ้าแปลง Laplace เนี่ยมันจะได้เป็นอะไรครับ อ่าผมจะเขียนเป็น fs เลยนะครับ ให้รู้ว่าแปลง Laplace แล้วได้ fs นะครับที่ s t กำลัง n แปลง Laplace ได้ n factorial ใช่ไหมครับ ส่วน s กำลัง n บวกหนึ่งถูกต้องไหมครับ นี่คือ t ยกกำลัง n ต่อมา ที่ผมได้บอกนะครับก็คือเรานำฟังก์ชันนะครับให้แทนค่านะครับที่ s เนี่ยเป็นถ้าเลขชี้กำลังเป็นลบ a ก็เป็น s บวก a แทนนะครับ ต่อมาก็คือ เป็น f นะครับและ s อันนี้เป็นลบใช่ไหมครับ ตรงนี้เป็นบวกครับ บวก a ได้ไปเลยครับ อะไรก็ตามที่มี s อยู่ก็จะบวก a ไป ดังนั้นก็จะเป็นเศษนะครับ เป็น n factorial นะครับ และก็ s บวก a ทั้งหมดยกกำลัง n บวกหนึ่งครับ ก็จะเห็นว่านี่คือผลการแปลงลาปลาสนะครับ ของฟังก์ชันที่ชื่อว่า exponential นะครับ คูณกับฟังก์ชันลาดเอียงยกกำลังใดๆนะครับเพื่อเราเจอนะครับรูปแบบที่มีโครงสร้างนะครับ และสอดคล้องตามนี้นะครับ จับพลิกกลับมาเป็นฟังก์ชัน time domain เช่นเดิมนะครับ ซึ่งเราเรียกกระบวนการนี้ว่า inverse Laplace นะครับ ซึ่งจะกล่าวถึงในคลิปอื่นๆนะครับ เราก็จะได้สังเกตเห็นและก็ใช้งานเป็นครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างนะครับในคลิปอื่นๆนะครับ ที่เป็นลักษณะของการใช้งานสูตรตัวนี้นะครับ ซึ่งเจอเยอะนะครับ โอเคครับ เรามาดูสูตรการแปลงลาปลาสของฟังก์ชันต่อไปครับ ตะกี้เป็นหัวข้อที่เจ็ดนะครับ ตอนนี้เป็นหัวข้อที่แปดนะครับ ก็คือ ไซน์ครับ ไซน์ตรีโกณมิตินะครับ ไซน์เป็นตรีโกณมิตินะครับ ก็นิยมใช้เป็น ft เท่ากับ ไซน์ แล้วก็เป็น โอเมก้า t นะครับ โอเมก้า t บางตำรานะครับใช้ ไซน์ at นะครับ ก็ สังเกตนัยยะโอเมก้าไว้นะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นความถี่เนาะ ใช้โอเมก้า t ก็จะดู น่าจะเข้าใจนะครับ ไปได้ดีกว่านะครับ แปลงลาปลาซของ ฟังก์ชันไซน์นะครับ เป็นยังไงครับ Laplace transform นะครับดำเนินการกับ ไซน์โอเมก้า t นะครับ ผลการแปลงลาปลาสนะครับ วิธีสังเกตก็คือไซน์เนี่ยมันขึ้นต้นด้วยตัว s นะครับ นะครับ เราไม่ใช้ s ครับ เราใช้โอเมก้าเป็นพจน์เศษครับ โอเมก้านะครับ ส่วน s ยกกำลังสองบวกโอเมก้ายกกำลังสองครับ นะครับ สำหรับไซน์นะครับก็จะเป็นแพ็กเกจคู่ครับไซน์ก็ต้องมีโคไซน์นะครับ ก็คือสูตรที่เก้าเลยนะกันนะครับ ผมขอใช้ว่าโคไซน์ นะครับโคไซน์ก็คือ cos นั่นเองนะครับ นะครับ cos โอเมก้า t นะครับ cos โอเมก้า t แปลงลาปลาสนะครับของ โคไซน์นะครับก็คือ cos โอเมก้า t นะครับผลการแปลงลาปลาสนะครับตะกี้ผมบอกนัยยะไปนะครับว่าให้ดูตัว s นะครับ s มันเป็น s นะครับเป็น sin แต่แปลงลาปลาสเนี่ยเป็นโอเมก้าดังนั้นสลับกันนะครับ cos นะครับเป็นตัว c นะครับใช้ s แทนนะครับและคุณจะไม่พลาดครับพจน์เศษเป็น s ครับ s ยกกำลังสองบวกโอเมก้ากำลังสองครับ เราก็ได้สองสูตรเลยนะครับของตรีโกณมิตินะครับก็คือทั้งไซน์และโคไซน์นะครับผมก็จะสี่เหลี่ยม สีแดงให้ดูนะครับนี่ก็คือไซน์นะครับอันนี้เป็นโคไซน์นะครับหรือ cos นั่นเองนะครับนัยยะที่สำคัญก็คือพจน์เศษนะครับสังเกตดีๆนะครับ ครับ s นะครับของ cos นะครับถ้าโอเมก้าจะเป็นของไซน์นะครับไป จดจำกันดีๆนะครับอย่าสลับกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแพ็กเกจสุดท้ายครับ สิบและสิบเอ็ดครับ นะครับ ผมขอเรียกชื่อนะครับอาจจะดูไม่คุ้นตานะครับหรือใครบางคนอาจจะรู้จักแล้วนะครับผมขอเรียกว่า damped นะครับ damped sine มันเป็นยังไงครับมันคือฟังก์ชันไซน์แหละครับแต่นำไปคูณกับ exponential นะครับดังนั้นหน้าตาของฟังก์ชันนะครับจะ เขียนเป็นอย่างนี้นะครับฟังก์ชันนะครับ e ยกกำลังลบ at คูณกับ sin โอเมก้า t นะครับอย่าสับสนนะครับคนละตัวกันนะครับนี่เป็นโอเมก้านะครับนี่เป็น a นะครับอย่าใช้ตัวเดียวกันนะครับผิดนะครับจากประสบการณ์ที่เคยสอนนะครับบางคน นำมาใช้เป็นตัวเดียวกันนะครับ ผิดนะครับ อันนี้ต้องระวังนะครับ e ยกกำลังลบ at กับ sin omega t นะครับ เมื่อคูณกันเนี่ยแปลงลาปลาสยังไง เราจะใช้คุณสมบัติการเลื่อนนะครับ shifting property เหมือนเดิมนะครับ ก็คือเราจะสลัดฟังก์ชันโดยไม่มี exponential ออกมานะครับนะครับ ดังนั้นแปลงลาปลาสนะครับของ damp sin นะครับ ดึง e ออกมาจากฟังก์ชันทั้งมวลเลยนะครับ ก็จะเป็น e ยกกำลังลบ at แบบนี้นะครับ มันก็จะเหลือข้างในนะครับที่ไม่มี e ก็คือ sin omega t นะครับ แน่นอนครับ หลักการก็คือแปลงลาปลาสฟังก์ชันตามปกติก่อนโดยที่ไม่มี exponential นะครับ ถ้าแปลงลาปลาสแล้วได้เป็น fs ผมใช้ปากกาแดงก่อนนะครับ เป็นช่วงทดช่วงย่อเฉยๆนะครับ อันนี้ไม่ใช่ fs จริงนะครับ เป็น fs แค่ช่วงทดระหว่างคำนวณนะครับ แปลงลาปลาสไซน์ได้เลยครับ เศษเป็นโอเมก้าส่วน s กำลังสองบวกโอเมก้ากำลังสองเห็นไหมครับ ต่อมานำ exponential มาพิจารณาครับ โดยให้แทนค่านะครับ แทน s เป็น s นะครับในนี้เป็นลบนะครับ ตรงนี้ก็เป็นบวกครับ s บวก a ก็จะเป็นอะไรครับ อะไรก็ตามที่เป็นตัวแปร s นะครับ จะถูกแทนค่าด้วย s บวก a ทั้งสิ้น ดังนั้นก็จะเป็นโอเมก้าส่วน s บวก a ทั้งหมดยกกำลังสองบวกโอเมก้ายกกำลังสองครับ อาจจะดูซับซ้อนนะครับ แต่ไม่ยากเลยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับนะครับ เราก็แค่ระเบิด s เหมือนดับเบิลคลิกเข้าไปในโฟลเดอร์นะครับ อันอื่นเป็นไฟล์ s เป็นโฟลเดอร์ ดังนั้นต้องดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ เพื่อแทนค่าประมาณนั้นนะครับ ต่อมาครับสุดท้ายครับ เดี๋ยวเรามาดู damped cosine นะครับ เป็นยังไงครับ มาดูกันสำหรับลำดับสุดท้ายนะครับ สูตรสุดท้ายนะครับ ที่พบเจอบ่อยนะครับ ก็คือ damped cosine นะครับ cosine ก็คือ cos นั่นเองนะครับ หน้าตาของฟังก์ชันนะครับก็คือ f t นะครับที่ทำโดเมนนะครับ เท่ากับนะครับ exponential นะครับลบ at คูณกับ cos omega t นะครับ เหมือนเดิมครับ เราจะต้องใช้คุณสมบัติการเลื่อนนะครับ คือ shifting property นะครับดำเนินการนะครับอ่าดำเนินการนะครับ Laplace transform นะครับของ e ยกกำลังลบ at และก็ cos omega t นะครับแบบนี้นะครับ แน่นอนครับตอนนี้ e ยกกำลังลบ at ออกมาจากฟังก์ชันหลักแล้วนะครับ ก็จะเป็น cos omega t นะครับแปลง Laplace cos omega t นะครับ แปลงชั่วคราวครับได้อะไรครับ fs เท่ากับนะครับ ผลการแปลง Laplace นะครับ cos omega t พจน์เศษเป็น s นะครับพจน์ส่วนก็เป็น s กำลังสองบวก omega กำลังสองนะครับ ต่อมาครับ เปลี่ยนสีปากกานะครับ อันนี้ก็คือฟังก์ชันที่ถูกแทนค่านะครับ จากการใช้คุณสมบัติการเลื่อนนะครับ เอาค่าเลื่อนเวลานะครับ ลบ at นะครับไป เป็นอย่างนี้ครับ f s บวก a นะครับ s บวก a นะครับ ถ้าลบเป็นบวกครับ ดังนั้นอะไรก็ตามที่เป็น s นะครับ จะถูกระเบิดออกมานะครับ เป็น s บวก a นะครับ พจน์เศษก็จะเป็น s บวก a ส่วนพจน์ส่วนนะครับก็เป็น s บวก a ทั้งหมดยกกำลังสองบวกโอเมก้ายกกำลังสองครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ นี่คือ damped cosine นะครับ สีแดงที่ผมตีกรอบไว้นี้นะครับ ก็ได้อธิบายนะครับ สูตรการแปลงลาปลาสนะครับ ไปหลายสูตรเลยนะครับ ก็ถ้าติดตามรับฟังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาพบเจอกันต่อไปนะครับ ด้วยการใช้คุณสมบัติการแปลงลาปลาสนะครับ ในคลิปต่อไปครับผม ผมขอขอบคุณมากๆนะครับ ทุกท่านที่ติดตามรับฟังรับชมและสนใจนะครับ ผมอาจารย์มดธีรวุฒิแสวงบุญครับ สวัสดีครับ